สวัสดีครับ คืออย่างนี้ครับ มันเป็นพิซซ่าฮัทโปรโมชั่นครับ ซึ่งผมอ่ะก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกครับ พอดีเขาซื้อมาครับ แต่ว่ามันอร่อยครับ เนี่ย เขาเรียกว่าพิซซ่ากุ้ง ถังฮอตชา อัดแน่นด้วยซีฟู้ดอ่ะไม่ใช่ พิซซ่าอันนี้คือ อันที่เห็นเนี่ยคือถ่ายแทบไม่ทันเลยครับ เป็นพิซซ่าขอบกุ้งเด้ง dip ครับ กุ้งตัวเบิ่มรอบขอบ สิบสอง ตัว แน่นด้วยไก่นิวออร์ลีนครับ อันเนี้ยนะ แต่มันอร่อยจริงๆครับ นี่ขนาดผมกินแบบไม่ใส่ซอสนะครับ เหลือแค่นี้ครับ ทีนี้เรามาดูอีกถาดหนึ่งครับ เอาเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูครับ นี่ครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ อ่ะผมเปิดให้ดูเลยนะครับ นี่ นี่ครับ อันนี้คือ ที่เห็นอยู่นี่คือฮอกไกโดซุปเปอร์ชีสนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ แผ่นบางๆอย่างนี้นะครับ แต่มันน่ารับประทานมากครับ อ้าว เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาต นิดนึง กินกันแบบว่าไม่ต้องปรุงเลยครับ นี่นะครับ หืม มันอร่อยมากครับ คือมันอร่อยชีสอ่ะ จริงๆครับ อืม อืม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูแป๊บนึงว่าราคามันเท่าไหร่ ก็คือเราจ่ายจริงอ่ะสามเก้าเก้าบวกค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ ก็จะได้แบบนี้เลย อันนี้คือกินไป เกือบหมดแล้วนะครับ ครึ่งถาดเกินครึ่งละ แล้วก็อันนี้นะครับที่ฮอกไกโดนี่ อืม ส่วนเนี้ย มันเป็นสปาเกตตี้ ซึ่งมันได้แบบว่า อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะกลเม็ดเคล็ดลับต่างๆ อืมโค้ดอ่ะ แล้วเราก็ ต้อง อ่าเป๊ปซี่มาสักขวดหนึ่งแล้วก็กินด้วยนะครับจะอร่อย อืม อืม อร่อยจริงครับ ต้องมีเป๊ปซี่อย่างเงี้ยครับเฮ้ย แล้วก็แข็งไปเลยครับ คราวนี้แหละครับ จะอร่อยสุดๆเลยครับ ถ้าเรากินสูตรนี้นะครับ พิซซ่ากับเป็ปซี่หรือโค้กก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ นี่ฟืบ แล้วก็ หลอดหน่อยครับ นี่ครับ มันจะเข้ากันครับ นี่ ฟึบ อือหือนี่ครับ เอ้า ไม่เต็มครับ เดี๋ยวเพิ่มอีกนิดนึง นี่ครับ ต้องมีดูดเป๊ปซี่อือหือ มากินพิซซ่าครับ อืม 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 อร่อยครับ ก็สรุปแล้วนะครับมันมีอันนี้ด้วยครับเป็นซอสคล้ายๆซีซ่าสลัดครับ เนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวมาหยิบให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อร่อยนะครับซอสเนี่ยผมก็มากินกับไก่ที่เหลือๆของเมื่อเช้าครับจิ้มเข้าไปนี่ครับ อืม อร่อย อืม เนี่ย ไก่ทอดนะครับ จิ้มน้ำซอสนี่นะครับ อืม เนาะกิน สปาเกตตี้นี่ครับ เลยครับมีไส้กรอกนี่ น่ารับประทานมากครับ อืม นี่มัน เหมือนกะเพราครับ อืม ใช่ไหม กะเพราหรือของโหระพาผมไม่แน่ใจนะครับ จะอร่อย แล้วกินไก่ เพิ่มอีกนิดนึง จิ้มกับซอสเนี่ยครับ กินแบบไทยๆเนี่ย อืม อร่อยครับเป็นอีกมื้อหนึ่งที่มีความสุขครับแล้วก็ดื่ม เป็ปซี่ เยี่ยมครับ ยังไงลองซื้อกันดูครับตาหัดครับ